ทุบกระจกหลังแตกพังเสียหายแล้วเขาบอกว่าเท่าที่จับความได้เหมือนทะเลาะกันเรื่องการผ่อนรถเนี่ยนะครับดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
ผ่อนรถกูก็ผ่อน
มึงผ่อนเหรอ มึงทำอะไร กูทำงานหาเงิน มึงมานั่งพูดว่าผ่อนรถ อี รถของกูอย่างนั้นน่ะ กูออกมาของกูเอง
เนี่ยนะฮะคลิปนี้หญิงสาวถ่ายเอาไว้ครับตอนที่เธอนั่งอยู่ในรถเก๋งแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย จังหวะนั้นสามีเดินมาที่รถแล้วก็ใช้มือทุบกระจกมองข้างรถเก๋งพังทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
ตามภาพที่เห็นครับ แล้วหลังจากนั้นก็เดินมาโต้เถียงเล็กน้อยกับฝ่ายหญิงที่บางช่วงบางตอนนะครับ พูดกันถึงเรื่องการผ่อนรถคันนี้
กูเนี่ยมานั่งทำงานหาเงินนี้มันนั่งกดขี่ข่มเหงกู
ผู้หญิงก็เถียงอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินแล้วสักพักกระบะสีบอลคันนี้
รถคันนี้กูไม่มีปัญญาจะออกของตัวเอง
ฝั่งฝ่ายชายเขาขับมานะครับ ก็ถอยออกจากปั๊มไป เด็กปั๊มข้างหลังก็ยืนงงกันหมด
อืม
เพราะทุบรถกันไงครับ ปรากฏว่าต่อมาหญิงสาวโพสต์ภาพมือตัวเองฮะนี่เลือดออก ที่นิ้วก้อย ลักษณะคล้ายกับถูกทำร้าย เธอขึ้นข้อความบอกว่ามาดูสันดานจริงๆของผู้ชายคนนี้ ไม่ชอบแม่และลูกของเราเราหาเงินเลี้ยงตัวเองแต่เพราะคำว่าผัวต้องอดทนพอวันหนึ่งทนไม่ไหวก็มีแต่ความรุนแรง หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจหญิงสาวคนนี้เยอะนะครับแนะนำว่าไม่ควรทนกับความรุนแรงแบบนี้ และเธอก็มาตอบว่าไม่ทนและ คงเลิกกับผู้ชายแบบนี้ แล้วก็โพสต์ภาพ ด้านหลังนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ใบแจ้งความ
อืม
เธอบอกว่าจะขอเอาเรื่องกับผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ คลิปบางช่วงบางตอนที่มันเห็นหน้าผู้ชายที่มันเผยแพร่อยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อยู่ในโซเชียลอยู่แล้วฝ่ายหญิงเขาโพสต์ขึ้นมาเองครับ
อืม อะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8